เย่เย่เย่ เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ อาริกาโตโซโคสเมส มัวหรือเปล่าเนี่ย อาริกาโต สวัสดีครับ เข้าสู่บทเรียนแหม วันนี้ ก็เป็นอีก ช่วงเวลาหนึ่งนะครับแห่งวันดีๆที่เราจะได้มาพบกันอีก EP นี้ก็จะเป็นอวัยวะ ภายในร่างกาย2ชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราจะ เรียนรู้กันวันนี้นะครับ เช่นเดียวกัน วันนี้เราก็จะต้อง ทำไมต้อง แหมเสียงรัวกองตกใจนึกว่าจะไม่มา เราก็จะเตรียมตัว ทำแบบฝึกหัดกันเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับ น้องๆหนูๆคนไหน ที่ยังไม่เคย เข้ามาดูก่อนเลยคราวนี้ก็ต้องเอา บทเรียน ต้องเตรียมตัวนะครับ เอาทำกระดาษ เฉลยคำตอบนะครับออกมา วันนี้ฉันจะ มีกระดาษให้ทำกิจกรรม เพียงแค่10ข้อ แต่วันนี้ ยากสุดๆ It's so difficult นะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับ คะแนนนะครับไปบันทึกผลคะแนนของนักเรียนก็ต้องทำไว้ ถ้าเราเรียนไป4ครั้งแล้วก็จะต้องมี4ช่องแล้วนะครับ ก็ เป็นวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้เราจะเรียนสาระที่1การเจริญเติบโตและการพัฒนาการของมนุษย์นะครับซึ่งบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่อง อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญที่เหลือ2ชิ้นสุดท้ายแล้ววันนี้นะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะของอวัยวะภายในและก็หน้าที่ของมันนะครับ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษามันเราจะทำยังไงให้มัน อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เอ้า มันคือลำไส้นี่เอง intestines คือลำไส้นะครับลำไส้ลักษณะลำไส้เนี่ยมันก็จะเป็น ท่อกลวงนะครับ แล้วมันก็ขดไปขดมาโหเยอะมากเลย เขาบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยควักไส้เอามา ยืด วางบนพื้นนี่ยืดที่สุดเนี่ย ลำไส้คนนี่ยาวประมาณสัก7 เมตรได้ ขดกันอยู่ อ้าวคราวนี้ ลำไส้เราก็ประกอบไปด้วยลำไส้ สองส่วนคือลำไส้ small with big <laughs> คือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับมีลำไส้ที่ มันเป็นสองส่วนซึ่ง มันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับมันมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน เราไปดูลำไส้เล็กก่อนหน้าที่ของ ลำไส้เล็กหน้าที่สำคัญของลำไส้เล็กก็คือ ลำไส้เล็กมีหน้าที่ย่อยอาหารยังย่อยอาหารต่อจากกระเพาะอยู่นะครับ การย่อยของลำไส้เล็กเนี่ยจะมีการ ย่อย เชิงเคมีเสียมากกว่านะครับ เพราะว่า ลำไส้เล็กเนี่ยจะมี น้ำย่อยที่เป็นกรด มาช่วยในการย่อยอาหารประเภทโปรตีนและไขมัน นะครับเยอะ นะครับ แล้วลำไส้เล็กเนี่ย โดยปกติแล้วมันตัวมันเองมันไม่เคลื่อนที่ นะครับมันจะเคลื่อนที่ต่อเมื่อ เจ้าของร่างกายคนนั้น ออกกำลังกายคุณลองสังเกตสิถ้าคุณออกกำลังกายคุณวิ่งวิ่งนะปุ๊บ วิ่งได้แป๊บเดียวคุณจะเลอเนี่ยเนื่องจากลำไส้มัน ขยับจากการที่คุณวิ่ง มันก็เลยทำให้อากาศที่มันอยู่ค้างในลำไส้เนี่ย ออกย้อนออกมาทางปากเราเราจึงเลออะนะเป็นอย่างนี้ อ้าวนอกจากการย่อยแล้วลำไส้เนี่ยยังมีหน้าที่ที่สำคัญก็คือ ดูดซึมสารอาหาร สารอาหารนะไม่ใช่อาหารแล้วนะคราวนี้สารอาหารก็คือหน่วยย่อยเล็กของอาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินไขมันเกลือแร่โอ้โหลำไส้เล็กนี่ ดูดหมดเลยเพราะลำไส้เล็กเนี่ย ยาว มีความยาวมากกว่าลำไส้ใหญ่ นะระยะทางมันไกล นะมันก็จะ มีเวลาที่สามารถ ดูดซึมสารอาหารได้มากที่สุดนะครับ อ้าวมาดูลำไส้ใหญ่บ้าง ลำไส้ใหญ่เนี่ย นะ มันจะมีหน้าที่มันอยู่สองอย่างเอง หนึ่ง มาที่ลำไส้ใหญ่แล้วกระบวนการของการย่อยอาหารจะไม่มีแล้ว จะมีเพียงแค่ การดูดซึมน้ำที่อยู่ในกากใหญ่ ความสำคัญมันก็หมายถึงมันจะพยายามจะดูดน้ำเนี่ย ในกากใยเนี่ยกลับเข้ามาใช้ในร่างกาย นะ ซึ่ง คนที่ ไม่ขับถ่ายเป็นประจำจะมีปัญหาเรื่องนี้ นะเพราะคุณเก็บไว้ในลำไส้ใหญ่นานๆลำไส้ใหญ่มันก็ดูดน้ำจากกากอาหาร ดูดไปเรื่อยๆดูดไปดูดมาเป็นไง กากอาหารนั้นไม่เหลือน้ำอยู่เลย ไม่เหลือน้ำก็คืออะไร มันแข็งอะสิ พอแข็งปุ๊บ เวลาจะถึงเวลาขับถ่ายมันจึงเป็นไง ยาก เพราะมันแข็งมันไม่มีน้ำหล่อลื่นเลยและที่สำคัญมันคืออะไร โอ้โห กลิ่นนี่ บ้านแทบระเบิดอ่ะโอ้โหถ้าใคร อั้น อุจจาระนานๆนี่นะโอ้โห 3-4 วันถ่ายทีนะ มันจะเกิดการสะสมของอาหารทำให้เกิด แก๊ส พอแก๊สมันเป็นไงมันอยู่ในร่างกาย มันเราขยับตัวเป็นไง มันก็ออกมาคราวนี้ไม่ออกทางปากมันออกทางไหน ออกทาง ทวารหนักเรา วงเล็บ ตด <laughs> นั่นแหละ ตด เราไม่เป็นไร ตดเพื่อน สำลักแทบตาย <laughs> อ้าว อีกหน้าที่หนึ่ง ของ ลำไส้ใหญ่คือมันจะเป็น ทำหน้าที่ในการลำเลียงกากอาหาร ออกจากร่างกายทาง ทวารหนักนะครับ นั่นแหละคือหน้าที่สำคัญของมัน ฉะนั้น คนเราโดยปกติ ถูกสร้างมาให้ทานข้าว3 มื้อต่อวัน ฉะนั้น การทานข้าวเสร็จก็ควรที่จะขับถ่ายกากใยที่เหลือออก นะครับ ทุกวันเช่นเดียวกัน เด็กๆนี่อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเด็กๆจะอึต่อเมื่อปวด แต่ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างมาสเตอร์อย่างพ่อแม่คุณเนี่ยจะอึเป็นเวลาเพราะโดนฝึกมา ต้องอึออกทุกเช้านะครับ มันถึงจะสมดุลกันโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยก็จะทำการ ขับถ่ายทุกวัน วันนี้เราไปเร็วจบเร็วเพราะว่าเนื้อหาเรา สั้นเหลือเกินวันนี้ ไปดูวิธีการดูแลรักษาก็แล้วกัน ลำไส้เราจะรักษาดูแลมันอย่างไรดี 1ดื่มน้ำเหมือนเดิม เราต้องดื่มน้ำ 8-10 แก้วต่อวันนะใช่ไหม เคี้ยวอาหารพยายามเคี้ยวอาหารให้ละเอียดที่สุดนี่ เพราะมันจะทำให้เป็นไง ชิ้นอาหารมันจะเล็กลงเล็กลงโดนย่อยก็เล็กลงเวลาขับถ่ายก็จะ โล่งปรืด นะ สบายบือสะดือโบ <laughs> เช่นเดียวกันยังต้อง ทานอาหารประเภท ผักผลไม้ เด็กๆเนี่ย ถ้าคนไหนที่บ้านฝึกมาให้ทานผักผลไม้เป็นประจำสม่ำเสมอและทานได้นะ ชีวิตคุณจะสะดวกสบาย อนาคตตอนโตคุณจะสบาย โล่ง เพราะการขับถ่ายคุณจะดีมาก เพราะกากใยเนี่ยนะมันจะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fiber fiber มันเหมือนคือร่างแห เวลามันเป็นร่างแหเนี่ย พอมันอยู่ในลำไส้พอมันจะขับถ่ายนะมันก็เป็นไงมัดพวก กากใย ด้วยกันเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ออกปืดร่างกายไปหมดเลยนะเหมือนร่างแหเลยร่างแหที่มันจับ อุจจาระเราหรือกากใยเราเนี่ยมันก็จูง ให้ สิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากร่างกายหมดเลย ฉะนั้นผักผลไม้เนี่ยมันสำคัญ นะการกินเนี่ย มันน่านอกจากมันจะได้วิตามินแล้ว มันมีหน้าที่สำคัญในการระบบขับถ่าย ผมเนี่ย กินทุกวันอย่างน้อยต้องซื้อกินผลไม้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็กินผลไม้ตามฤดูกาลนะมันจะได้ไม่แพง แล้วถ้า คุณนะ บอกพ่อแม่คุณนะ ว่าวันนี้อยากกินผลไม้ผลไม้นู้นผลไม้นี้ พ่อแม่คุณนะดีใจแทบตาย ที่คุณกินผลไม้นะกินผักเนี่ยโหย ผมเนี่ยกินผักผมชอบมากเลยนะ กินเหมือนกระต่ายเลยอ่ะ ชอบกิน แต่ผลเสียในโลกที่ <laughs> ทุกวันนี้กินผักมากไปก็ไม่ดี <laughs> เพราะผักโดยส่วนใหญ่แล้วปลูกมันจะใส่สารเคมีในการฆ่าแมลง ฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาด นะ ต่อไป ต้องรู้จักพักผ่อน ผมบอกแล้ว การใช้ชีวิตมันต้องรู้จักการบูรณาการการเป็นอยู่ของเรา ทำกิจกรรมหลากหลายให้มัน ครบนะชีวิตเราก็จะสมบูรณ์ยืนยาวนะ ต่อไปออกกำลังกายนะเป็นประจำสำคัญออกกำลังกายเนี่ย ทำไมผมบอกว่าเวลาคนท้องอืดท้องเฟ้อนะ ทำอะไรไม่ออกนะ คุณไปวิ่งสิ วิ่งแป๊บเดียวนะ ลำไส้มันขยับอย่างที่ผมว่าขยับตามที่เราวิ่งนะแล้วมันก็เป็นไงก๊าซมันก็จะออกมาเอง นะ นี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ วิชาสุขศึกษาบางคนเนี่ย ยังงงๆอยู่ เช่นเดียวกันกับวิชาพละงงๆว่าเรียนไปทำไม ไอวิชาพละกับสุขศึกษาเนี่ย นี่ มันสำคัญเพราะมันคือการดูแล ตนเองเบื้องต้น นะ มันไม่มีใครจะมาใส่ใจดูแลตัวเราเท่าตัวเราดูแลตัวเราเองหรอก ฉะนั้นการมีสุขลักษณะที่ดี นะการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรควรอะไรไม่ควรอันไหนทำได้อันไหนทำดี อันไหนต้องทำเยอะๆนั่นแหละ มันจะเป็นทักษะชีวิตที่ติดตัวคุณไป พอคุณโตขึ้นมาคุณก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดี นะมีสุขอนามัยที่สมบูรณ์นะและความที่คุณมีสุขอนามัยที่สมบูรณ์เนี่ยคุณถ่ายทอด สอน คนที่อยู่ใกล้คุณได้ นะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูง ตลอดจนอนาคตอาจคุณจะต้องไปสอน ลูกของคุณเอง นี่แหละนะ ก็หวังว่า ภาวะ ของประเทศและโลกนี้ มันจะจบลงด้วยดี นะ ก็ อยากจะให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกตินะ ผมก็หวังว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนในประเทศและในโลกร่วมไม้ร่วมมือกัน ช่วยกันรักษา นะดูแลตัวเอง ตามมาตรการนะ ป้องกันโควิด แล้วก็ ไปฉีดวัคซีนนะ ผมเนี่ยเดี๋ยวพอได้คิวมาผมก็จะไปฉีดวัคซีน นะเพราะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ โควิดเนี่ย มันจบ นะ เขาบอกว่า100 ปีเนี่ยจะมีโรคร้ายๆแรงๆเนี่ย ครั้งหนึ่งผมก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าในวัยของผมเนี่ยจะมาเจอ มาครบ100 ปีจริงๆเลย ที่จะต้องมี ไข้หวัดหรือโรคร้ายที่เกิด กับโลกมนุษย์เนี่ย มันเป็นการเอาคืนของธรรมชาติหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ แต่เราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองนะ เด็กๆนะ แบบฝึกหัดก็ทำและที่สำคัญ ถ้า ดูแล้วงง ฟังแล้วไม่เข้าใจ สามารถ ดูซ้ำได้ เดี๋ยวมาสเตอร์จะแชร์ นะลิงก์นะตามช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE หรือมาสเตอร์จะไปสร้างห้อง YouTube ไว้ หรือไม่ก็ไว้ในเพจ Facebook คุณสามารถ ย้อนกลับมาดูได้อีก นะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว นะ อาริกโต เซกุมาเต ไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โชคดีนะครับ